สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับที่เช่าพี่กุลในรายวิชาประวัติศาสตร์เรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนค่ะเด็กๆจำกันได้ไหมคะคิดที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องวิธีการสืบคน้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันใช่ไหมคะวันนี้ทีเชร์จะให้เด็กๆมาลองดูการเขียนตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องเตรียมหนังสือประวัติศาสตร์และดินสอถ้าใครมีปากกาไฮไลท์ก็เตรียมมาด้วยนะคะเราจะเริ่มจากหนังสือประวัติศาสตร์ในหน้าที่16ะคะในหน้าที่16เป็นตัวอย่างที่2.1ตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนเด็กๆเ,เห็นช่องตารางกันใช่ไหมคะในช่องตารางก็จะมีทั้งหมดอยู่3ช่อง ช่องที่1เขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนช่องที่2ปีพอส,อท,อท,สที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆและช่องที่3ปีคริสตศักราชที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆนะคะเรามาเริ่มเหตุการณ์ที่1โรงเรียนพัฒนาคุณภาพวิชาการก่อตั้งขึ้นปีแรกมีครู5คนนักเรียน80คน มีอาคารเรียนชั้นเดียวสร้างด้วยไมย้เมื่อปีพศ2530หรือตรงกับปีคริสตศักราช1987เรามาดูเหตุการณ์ต่อมานะคะโรงเรียนสร้างอาคารเรียนใหม่เป็นอาคารสองชั้นมีนักเรียน150คนเมื่อปีพศ2535ตรงกับปีคริสตศักราช1992 นะคะคเหตุการณ์ต่อมาโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นมีครูเพิ่มขึ้นเป็น10คนมีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น350คนเมื่อปีพศ2537ตรงกับปีคริสตศักราช1994เหตุการณ์ต่อมานะคะโรงเรียนได้สร้างอาคารอาเนกประสงค์หนึ่งหลังและปรับปรุงสนามกีฬาใหม่ เมื่อปีพศ2541หรือตรงกับปีคริสต์ศักราช1998พอมาถึงตรงนี้แล้วที่เชร์อ,อยากให้เด็กๆวงวาดเหตุการณ์สำคัญ2เหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ที่1ก็คือโรงเรียนพัฒนาคุณภาพวิชาการเด็กๆวงคำว่าพัฒนาคุณภาพนะคะตรงกับปีพศ 2530หรือปีคริสตศักราช1,987นั่นเองวงนะคะวงอัที่2ก็คือวงคำว่าอาคารอาเนกประสงค์เด็กลองหาดูนะอาคารอาเนกประสงค์เหตุการณ์ที่2ก็คืออาคารอาเนกประสงค์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช2,541หรือตรงกับคริสตศักราช1,998 ะะลำดับต่อไปนะคะดเด็กๆดูเหตุการณ์ต่อไปนะคะมีการลื้อตึกไม้หลังแรกไปแล้วสร้างอาคารเรียนใหม่เมื่อปีพศ2543ตรงกับปีคริสต์ศักราชส0 0 0นะคะเหตุการณ์ต่อมาได้รับรางวัลชนะเลิศแข่งขันกีฬาประจำจังหวัด และวงดนตรีดีเด่นประจำจังหวัดมีอาคารเรียน3ชั้นเมื่อปีพศ2548ตรงกับปีคริสตศักราช2005นะคะเหตุการณ์ต่อมาดเด็กดูตามนะคะได้ขยายการสอนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น1,000คนมีครูเพิ่มเป็น35คนในปีพศ2552 ตรงกับปีคริสตศักราชนะคะ2009นะเหตุการณ์สุดท้ายของหน้านี้นะคะมีการสร้างสระว่ายน้ำขึ้นในโรงเรียนนะคะเมื่อปีพุทธศักราช2553หรือตรงกับคริสตศักราช210 0มาถึงตรงนี้ทิเชอร์อยากให้เด็กๆวงวาดเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ก็คือได้รับรางวัลชนะเลิศวงคำว่าชนะเลิศเลยค่ะนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของชุมชนในหน้าที่17นะคะเริ่มจากเหตุการณ์ที่1ชุมชนนาดีเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในหมู่บ้านเมื่อปีพศ2541หรือปีคริสตศักราช1998เหตุการณ์ต่อมานะคะ มีการสร้างถนนคนกรีตเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อปีพศ2542ตรงกับปีคริสตศักราช1999เหตุการณ์สำคัญต่อมาของชุมชนนะคะมีการบูรณะอุโบสถวัดของชุมชนและมีการก่อสร้างกำแพงวัดใหม่เมื่อปีพศ2549หรือตรงกับปีคริสตศักราช2002นั่นเอง เหตุการณ์ต่อมานะคะมีการสร้างโรงงานน้ำดื่มขึ้นในชุมชนเมื่อปีพุทธศักราช2549หรือปีคริสตศักราช2006นะคะมีเหตุการณ์ต่อมาอีกมีคนต่างถิ่นย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชนเพิ่มมากขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2550ตรงกับปีคริสตศักราช2007เหตุการณ์สุดท้ายของชุมชนนะคะ พื้นที่นาถูกขายไปจำนวนมากเพื่อสร้างเป็นห้างสรรพสินค้าไร่หอพักเมื่อปีพศ2553หรือปีคริสตศักราช2010ที่เชื่ออยากให้เด็กๆถึงตรงนี้แล้วก็วงวาดหรือไฮไลท์คำว่าเหตุการณ์สำคัญอยู่สองเหตุการณ์ก็คือนะคะวงคำว่ามีการสร้างถนนคอนกรีตเด็กๆวงคำว่าคอนกรีตค่ะ เมื่อปีพศ2542ใช่ไหมคะและวงคำว่านะคะ,ะห้างสปปรรพสินค้านะคะก็คือพื้นที่นาถูกขายแล้วเปลี่ยนเป็นห้างสปปรรพสินค้านะคะแล้วก็หอพักนะคะวงคำว่าห้างสปปรรพสินค้าหาให้เจอนะคะเมื่อปีพศ2553หรือตรงกับปีคริสต์ศักราช2010นั่นเองค่ะนะคะ จากหน้าเดียวกันนี้นะคะในการสืบคน้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนักเรียนต้องรวบรวมข้อมูลและเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องนะคะที่ได้ตั้งคำถามไว้และเรียงลำดับเหตุการณ์ให้สัมพันธ์กันดิเชอร์อ,อยากให้เด็กๆวงว่าตรงคำว่านะคะรวบรวมข้อมูลและเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ที่ได้ตั้งคำถามไว้เด็กไฮไลท์หรือวงวาดตรงนี้นะคะสำคัญนะคะเด็กๆจะเห็นภาพนะคะในภาพข้างล่างเป็นภาพของคนในหมู่บ้านนะคะในชุมชนช่วยกันพัฒนาถนนหนทางนะคะมีการก่อสร้างบริเวณทางเดินของถนนนะคะให้ดียิ่งขึ้น ทิชเชอร์ขอสรุปนะคะการเขียนตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนจำเป็นอย่างยิ่ยงค่ะนักเรียนต้องมีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะต้องมีขั้นตอนในการสืบค้นที่ชัดเจนถึงจะมาเขียนเหตุการณ์ลงในตัวอย่างที่ให้เห็นนะคะเมื่อนักเรียนได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วนะคะ พอนักเรียนทราบข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ถูกต้องชัดเจนแล้วเราก็มาเขียนในเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันได้ดังตัวอย่างสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะคะและสามารถนำไปประยุกใช้ในการสืบค้นเรื่องราวต่างๆได้ก่อนจากกันวันนี้นะคะที่เชิญอ,อยากให้เด็กๆอ่านพบทวนในหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ในหน้าที่16 นะคะคจนถึงหน้าที่19และอย่าลืมนะคะอยู่บ้านนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆสวมใส่แมสทุกครั้งเมื่อจำเป็นต้องออกจากบ้านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ